สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกค่ะ ของมื้อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขอนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะ พี่น้องคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดางวดที่ผ่านมาเขาวิ่งรูด 6 นะคะ เขาวิ่งรูด 6 ค่ะ พี่น้องคะ แต่ว่าจับคู่ หลวงพี่เราบ่ได้จับคู่06ให้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าบัดนี้ตัวที่เขาอีกตัวหนึ่งก็คือ 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะงวดที่ผ่านมานี่เขา6ค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแอดก็ติดตามให้ค่ะสำหรับแนวทางตำลาวค่ะ แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะหลวงพี่
เจริญพรแอดมิน
ค่ะหลวงพี่คะ ติดตามถามข่าวตำลาวไหมคะหลวงพี่คะ
<laughs> ลาวพัฒนา
ค่ะ
คืนที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
มันมา06คือจะวิ่งรูดโอ้ยเนาะว่าเนาะ
ค่ะ
ว่ามันคู่กับขี่ที่มานำกันไหม
ค่ะ
แต่ว่าเอาแต่ว่าสามตัวมาตัวมันก็มีมาอีหลีนะ
มีค่ะโอ้สูตรนี้บ่ผิดหวังเนาะค่ะหลวงพี่
ว่าวิ่ง บ่หน่อยหน่อยแต่ว่ามันก็เคยหลุดแต่มันน้อยมากที่มัน สิหลุด
ค่ะ
แต่บ่รู้ว่ามัน ตอนใดยามใดแล้วมันจังสิหลุดอีกเนาะแม่นบ่
ค่ะ
จะเป็นเรื่องนั้นนะมีเข้ามีหลุดมีเรื่องแนวทางตัวเลข เอาคืนวันที่ เท่าใดมื้อนี้วันที่
วันที่ 4ค่ะ
คืนวันศุกร์
ค่ะ
วิ่งรูดเม็ดเดียวคือบ่
ค่ะ
วิ่งรูดเลข คิดว่าสิมาแต้มต่ำอยู่ เลข3
วิ่งรูด3ค่ะ
เพราะว่า ตัวเลขนี่บ่แม่นคิดเอาเดาเอาแล้วจังมาบอกนี่
ค่ะ
คำนวณมาแล้วเด้
ค่ะ
ใช้สูตรคำนวณนี่3ตัว
ค่ะ
รับรองว่า บ้านเมืองบ่มีผู้คือว่าฟัง3ตัวนี่แต่เบิ่ง
ค่ะ
232
2 3 2ค่ะ
343
3 4 3ค่ะ
323
3 2 3ค่ะ
นี่นะตามหางตามตัวกันเบิ้ลกันหาม มันมีสองตัว
ค่ะ
3 30
30ค่ะ
32
32ค่ะ
34
34ค่ะ
38
38ค่ะ
สี่คู่เท่านี้
ค่ะ
สามตัวมาตัวเอาอยู่บ่
เอาแล้วค่ะ
<laughs> โอ้ยสามตัวมาตัวนี้893
893ค่ะ
893
ค่ะ
สามตัวมาตัวเนี่ย หลวงพี่บ่จับคู่แต่39สิได้บ่เอาดอกเอาไว้หั่นล่ะอาจจะ FC คิดว่า39สิมาก็เอาตัดไปลงเบิ่ง
ค่ะ
สี่คู่นี่สองตัวสี่คู่นี่มักไอ้มัก34ไหม
34ค่ะ
มันมีเลขติดตัวหลวงพี่มีสูตรเลขติดสูตรหนึ่งตัว
ค่ะ
อันนี้สามตัวมาตัวนั่นนี่เด้อ
ค่ะ
893นี่เนาะเอาตัวล่องเขียนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะอีกสูตรหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเลขสี่เป็นเลขสี่ตัวมาตัวได้บัดนี้มันจะมาประกบคู่กันเนี่ย
เลขสี่ตัวมาตัว
นำเสนอใหม่ได้นี่
ค่ะ
แยกครับยังงงเด้อ FC มันมีสามตัวมาตัวที่ให้มาตลอดแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกสูตรหนึ่งงวดนี้ ว่ามันสิเข้าคู่กับสามโตมาโตบ่นำนะสังเกตเบิ่งเอา
อืม ค่ะ
ก็มีเลข0
ค่ะ
เลข1
ค่ะ
เลข3
ค่ะ
เลข4
ค่ะ
เห็นบ่สังเกตหลวงพี่จับคู่ออกมาบ่
ค่ะ
30 34นั่น
แม่นค่ะ
บ่มีแต่31แม่นบ่
ค่ะ
31หลวงพี่บ่เอา31 13หลวงพี่ว่ามันเป็นเลขอัปมงคล <laughs>
ค่ะ
นั่นล่ะหลวงพี่เลยไปจับเอา
ค่ะ
นั่นมาจากนี่นะตัวประกบคู่หลวงพี่นะ
ค่ะหลวงพี่
เอาไปนี่นี่ล่ะก็เดินทางมาสุดคลิปแล้วล่ะก็มีเท่านี้ล่ะแนวทางลาวพัฒนา
ได้ค่ะหลวงพี่คะ
เจริญพร
ขอบคุณค่ะหลวงพี่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ แนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะหลวงพี่เราวิ่งรูด3นะคะ วิ่งรูด3นะคะ แนวทางมี 2 3 2 3 4 3 3 2 3 2 ตัวบนล่างค่ะ 3 0 3 2 3 4 3 8มื้อนี้หลวงพี่เรามักส่วนตัวก็คือ 3 4 ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะมี 8 9 3 ค่ะ4ตัวมาตัวหนึ่งก็คือ0134 อันนี้หลวงพี่แล้วหอยก็ห้องก็สิให้มางวดแรกนะคะสำหรับ4ตัวมาตัวหนึ่งเนี่ยนะคะพี่น้องคะส่วนแนวทางของหลวงพี่นะคะงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งรูด6นะคะพี่น้องคะเขาวิ่งรูด6แต่ว่าจับคู่นี่บ่เขานะคะแต่ว่าเขาตัววิ่งตัวรูดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็3ตัวมา1ตัวนะคะมา6สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะ3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับFC ใหม่เขามาเห็นคลิปเป็นเทื่อแรกเนาะ3ตัวมา1ตัวของหลวงพี่นะคะงวด126นั่นมานำกันทั้ง3ตัวเลยเด้อพี่น้องนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะกะมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องเด้อเอาพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อพี่น้องกะคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามาไว้นะคะแอดกะสิติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางนะคะพี่น้องคะมื้อนี้กะพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาเนาะค่ะเนาะสำหรับ3ตัว3ตัวมา1ตัวนะคะบางเทื่อก็มาตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อก็มา2ตัวบางเทื่อก็มาทั้ง3ตัวคือจังงวด126เนี่ยมา3ตัวเลยนะคะแต่ว่ามา3ตัวมาคู่กัน3ตัวนี่ก็ดนๆเทื่อนึงนะคะพี่น้องคะแต่ว่าถ้ามา3ตัว2ตัวนึงไปบน2ตัวนึงไป2ตัวนึงไปบนอีกตัวนึงลงล่างเนี่ยมาดูอยู่นะคะพี่น้องคะแต่ว่ากะ สามตัวมาหนึ่งตัวแล้วของเราเดินดีอยู่ดีพี่น้อง เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของหลวงพี่ดีกว่าเดาตำลาวค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ